ด้วย
มีดนตรีให้ พร้อมแล้วหนึ่งสองไป
นี่ว่าจริงนี่เราหยุดยิ้มไม่ได้เลย แบบเฮ้ยเรายิ้มอยู่
เอออันนี้เป็น feel แบบแอนิเมะเหรอ หรือว่าเป็น feel แบบการ์ตูนหรือยังไง
ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าฮาร์ทเขียนออกมาปุ๊บมันก็เป็นอันนี้ให้ฮาร์ทเลย
อ๋อ
แต่ว่า
ที่เขียนออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ครับแล้วก็ข้อความเนี่ยเราเลือกได้เขาจะมีมาให้
ไหนลองพากย์เสียงสิลองหนึ่งสองสาม
บ้าจริง ที่เราหยุดยิ้มไม่ได้เลย เรายิ้มอยู่
โอเคนะครับ น้องฮาร์ทนะครับก็ดูเป็นแบบตัวการ์ตูนเป็น
ครับ
character ในการ์ตูนนะ คนกลางอุ้ยอันนี้ค่อนข้างชัดนะเนี่ย ใครเอ่ย ใครนะ ภูธัชชัยแน่นอนนะครับ เราเลือกอะไรไว้ทำไมไม่เห็นมีคำพูดเหมือนเพื่อนเขาเลยอ่ะ
อ๋อ จริงๆมัน
ลืม
ถ้าคนที่เข้าไปลองเล่นเนี่ย
จ้ะ
มีให้เขียนแคปชั่นด้วยแต่ว่า
ครับ
ตอนนั้นคิดแคปชั่นไม่ออกก็เลยไม่ได้เขียน
แล้วถ้าเกิดต้องคิดตอนนี้เลย แล้วต้องใส่แคปชั่นประกอบภาพของตัวเอง
เอาละ
คือ
จริงๆอันเนี้ยมันเป็นตอนเด็กใช่ไหมมันเป็น
จ้ะ
ในร่างตอนเด็ก
เป็นร่างแบบ baby เป็นตอนเด็กอย่างนี้
คือตอนแรกผมไม่ได้อันนี้เราแต่ผมสุ่มรอบที่สองมัน
ครับ
random อันนี้มา
เป็น random อันนี้มาให้
เพราะฉะนั้นแคปชั่นก็น่าจะต้องเป็นรักนี้นะครับ
เนี่ยรักไหมงี้รัก มีลูกเดียวแค่ไหม รักไหม ลูกดื้อเราตีไหม
ตี
ลูกเสียคนเลย spoil ลูกเลยสุดทางนะครับ เอาล่ะ สุดท้ายผมเขียวเลยอะคุณทำไมอะ
ก็เอาจริงชอบสีเขียวแล้วก็ สีเขียวสีเขียว แล้วก็ สุ่มได้เป็นซามูไรครับผม
จ้า
เพราะว่าแบบมันกราวใจดีครับพี่
เออ
แล้วก็ได้ผมก็เขียนแคปชั่นว่า ยิ้มฉ่ำแล้วมันสุข
ไม่เอาเอาใหม่
เอาใหม่
ต้องพากย์เสียงให้มันดูฉ่ำกว่านี้พร้อมนะครับ คุณพลหนึ่งสองสาม
ยิ้มฉ่ำรับวันศุกร์
ฉ่ำไหมฉ่ำนี่
ความรู้สึกครับวันนี้ครับเป็นไงบ้างมา
อ๋อ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วกันที่วันนี้จะได้มาร่วมอีเวนต์กับเลครับผมก็จริงๆก็เป็นเด็กกินเลมาตลอดครับ แล้วก็วันนี้มาในเขาเรียกอะไรงานที่แบบว่า ยิ้มเว ยิ้มเลใน way ของคุณ
ใช่
ครับก็ตื่นเต้นที่ได้เข้ามา
อ่ะอย่างเรามาผูกพันกับเลยังไงบ้างฮะน้องรัก
ก็ผมบอกเลยว่าผม กินเลมาตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็มีเรียกว่ารสชาติที่ผมชอบมากๆ คือหล่อห่อสีเขียว
โรลลี่สาหร่าย
โรลลี่สาหร่ายใช่ผมชอบมากรสนี้ ใช่ครับ
อ่ะเราบ้างครับเป็นไงบ้างกับเล
ครับก็ เหมือนเพื่อนเลยครับ ก็ผูกพันกับเลมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันก็ได้กินเลมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเหมือนกัน แล้วก็รสชาติที่ชอบ หรือว่ารสชาติที่กินบ่อยๆที่สุด น่าจะเป็นรสชาติ original เลยครับที่เป็นสีเหลืองนะครับ
มีอะไรฝากครับ
อ่ะฝากหน่อย
ฝากหน่อยกิจกรรมวันนี้หน่อยค่ะลูกมา
ดีๆกับมันดีๆอย่างนี้นะลูก
กิจกรรมมีอะไรบ้างคะที่มา
งาน
วันนี้ได้มาทำอะไรบ้างลูก
อ๋อก็วันนี้ก็จะมีเหมือนแบบเป็นเขาเรียกมีอีเวนต์เล่นเกมเล็กๆน้อยๆแบบว่า
อ๋อ ใช่ครับเล่นเกมในงาน
ในเขาเรียกอะไรเลยิ้มยิ้มเลใน
ยิ้มเลในเวคุณ
way ของคุณก็เดี๋ยวให้ติดตามว่ามีอะไรบ้างแล้วก็วันนี้มีแขกเขาไม่ใช่แขกเลยหรอกมีเจอพี่พีพีด้วยครับผมก็รอดูว่าจะได้ทำอะไรด้วยกันครับ
ใช่ครับ ใช่
อ่ะฝากแฟนๆหน่อยดีกว่ากิจกรรม
ครับฝากผลงานคุณหน่อยนะ
ผลงานใช่ไหม ฝากผลงานหรือว่าฝากงานดีฮะ
ฝากงานนี้ด้วยยิ้ม
ฝาก
อ๋อฝากงานนี้
แรกในเวของคุณมาแบบ
ก็ฝากทุกคนนะครับก็ติดตามด้วยแล้วก็ตอนนี้นะครับเลเขามีเรียกว่าสามารถสร้าง
ยิ้มแรก
character ได้แล้วไปชวนเชิญชวนให้ไปเล่นกันได้ครับแล้วก็ที่ซองตอนนี้นะครับก็จะมีหลากหลาย
ใน ใช่
character เลยที่ซองใช่ครับก็ฝากนะครับไปซื้อกินกันได้นะครับผม
พี่ช่วยกดหน่อยโอเคได้ละ
นะครับแล้วก็สำหรับผลงานของพวกเรานะครับก็ล่าสุดก็
ค่อยเดี๋ยวค่อยผลงาน
อ๋อโอเค
เดี๋ยวผลงานนะจะ
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนาะยิ้มใน way ยิ้มเลใน way ของคุณแต่ละคนยิ้มยังไงกันบ้างไหนส่งยิ้มกันหน่อยสิ
ครับ อืม
อ๋อ
มาเริ่มจากฝั่งไหน
เริ่มจาก
ภูก่อนมาภูมา
เอาพูด
เริ่มจากภูก่อนลูก
ยิ้มก็ยิ้มปกติครับยิ้มสดใสครับ
อ่ะ ยิ้มอาหารลูก
ของผมก็จะยิ้มเห็นฟันอาจจะเห็นบ่อยแล้วผมไม่เห็นฟันมากอะไรเงี้ยเรานี้เป็นแบบ
ภูละทีนี้ละ
ผมsignature ผมเป็นยิ้มเห็ดฟางครับผม ยิ้มแบบว่าตาตี่แล้วแบบเห็นฟันอะไรอย่างเงี้ยครับหนึ่งสองสาม
อ่า <laughs>
ข้ามประเด็นนิดนึงเนาะ
อ่ะมาเลย
วันเกิดเราเนอะวันนี้นะผม
อ๋อครับ
อืม
ก็
เซกิจูกา
Happy birthday ค่ะลูก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ฮามิดา จูกาฮามิดา
เป็นไงบ้างกับวันเกิดในปีนี้คุณพล
ก็รู้สึกโตขึ้นหนึ่งขวบหนึ่งปีหนึ่งปีแบบว่าตอนนี้อายุ21แล้วก็
นึกไป
หวังว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรแบบในอนาคตก็ จะเขาเรียกสัญญาว่าจะเป็นศิลปินที่ดีแล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดไปครับผม
ปีนี้กี่ขวบแล้วคะ
21ครับ
21 แล้วถือว่าเป็นปีดีๆมีอะไรเข้ามาบ้างวันเกิดปีนี้ของเรา
นี่แหละ
ก็อย่างแรกเลยอ่ะเป็นปีที่ได้เจอเพื่อนๆ11 คนนี
อ่
เ
่
า
อ
เป็นเพื่อนที่แบบว่าฝ่าฟันอะไรมาด้วยกันเรารู้สึกว่าเป็น
อืม
เหมือนกลุ่มที่รู้สึกว่าเฮ้ยกลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มที่ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเหมือนสิ่งที่เราได้รับมาในปีที่ผ่านมาแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรดีๆที่เข้ามาในตัวครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือรู้สึกว่าเหมือนช่วงนี้กำลังจะแบบมี ผลงานใหม่ๆเข้ามาตลอดเลยรู้สึกว่า อยากให้ทุกคนติดตามด้วยเพราะมันเป็นเอาง่ายๆคือคุณให้ของขวัญผมมาผมก็มีของขวัญให้คุณด้วยครับผม
อ่า
อย่างวันเกิดปีนี้เราตั้งเป้ากับตัวเองยังไงบ้างฮะ
ก็ ผมแค่รู้สึกว่าอยากให้ตัวเอง เหมือนพัฒนา skill ของตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็อยากจะเหมือนแบบผลิตผลงานใหม่ๆขึ้นมาไม่ใช่แค่แบบแค่ในวงอยากเหมือนในอนาคตหวังว่าตัวเองสามารถทำแบบโซโล่อะไรอย่างนี้ได้
ช่วงระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาคุณทำงานหนักไปไหม
อ๋อ ก็ถามว่างานหนักไหมก็ยอมรับว่าหนักนะฮะแต่แบบรู้สึกว่าเหมือนเราพอเราคุ้นชินกับมันไปแล้วอะฮะก็เลยรู้สึก ว่าเราสนุกกับการทำงาน แล้วก็เหมือนแบบมันได้เจออะไรใหม่ๆ แล้วก็มันเป็นประสบการณ์ให้เราแบบได้ใช้ต่อในอนาคต
อย่างคุณนี้ต้องเรียนด้วยทำงานด้วยจัดการกับชีวิตยังไงอะ
อ๋อ ก็เรื่องถ้าเรื่องเรียนกับเรื่องงานก็บอกเลยว่าอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่กับประธานก็แบบเหมือนมีกลุ่มเพื่อนคอยช่วยด้วย แล้วก็เหมือนแบบว่าเหมือนเวลาเรียนก็คุยกับอาจารย์ว่าแบบเรามีวิชาที่ต้องลานะหรือแบบต้องมีวันที่เราต้องไปทำงานอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่า เหมือนคล้ายๆจีบอาจารย์ไม่หน่อยๆจะได้รู้ว่าเราทำงานนะครับไม่ได้แบบโดดเรียน
ไม่ได้โอเอ
ไม่ได้โอเอเอออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า ผ่านมาได้ด้วยดีครับ
แล้วเพื่อนเพื่อนให้ของขวัญหรือยังได้ของขวัญจากใครบ้างหรือยังคะ
บอกตอนนี้เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ครับ
เฮ้ย
เตรียมไว้แล้ว
เดี๋ยวมาแล้ว
อ่ะจริงๆแล้วเวลาวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยในของเพื่อนๆในกลุ่มจะมีโปรเจกต์หรือว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรกันไหมฮะจริงๆแล้วอะ
คือถ้าเกิดเอาปกติเลยก็คือจะเซอร์ไพรส์เค้กกัน แต่ว่า
เค้ก
เราเซอร์ไพรส์กันจนแบบก็ดูกันออกแล้วว่าเดี๋ยวก็คงมีอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ากี่ก้อนอันนี้ก็เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่ง
อย่างคุณเองมีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคุณ
ของขวัญนะฮะ ก็น่าเป็นเนี่ยครับซองเลครับหมายถึงว่าขนมเลแล้วผมชอบรสนี่เลยครับรส เขาเรียกอะไรรส hot chili squid สักอย่างที่เป็นแบบรสสีซองสีทองทอง
อ๋อสีทอง
ใช่ใช่ใช่ครับ
ระวังวันนี้นะ เดี๋ยววันนี้ได้เลเต็มไม้เต็มมือ
โอ้ยครับขอบคุณเลด้วยครับ
<laughs>
ก็สามารถไปดูได้ที่ไหนครับน้องฮาร์ท
ก็ดูได้ถ้าฟังเอาฟังก่อน ฟังได้ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยครับ แล้วก็ถ้าอยากดูมิวสิกวิดีโอเนี่ย สามารถดูได้ที่ YouTube ช่อง
ทาราเลเวลครับ
สีอะไรครับ สีฟ้า ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ